ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตอน แม้ละสังขารแต่หลวงปู่ก็ยังให้ ในอดีตการมาเมื่อใดที่คนเรามีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องครอบครัว และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย มักจะหันพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง คนทรงเจ้าบ้าง บางคนก็เข้าวัดเพื่อไปขอให้พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยเหลือ ดังสุภาษิตจีนที่ว่า ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ได้รับความนับถือและศรัทธาของชาวอีสานใต้เป็นอย่างมากก็คือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านเปรียบดังเทวดา ที่ลงมาจากสวงสวรรค์ เพื่อมาโปรดมนุษย์จริงๆ เพราะว่าหลวงปู่มีแต่ให้กับให้ ไม่สนใจเรียกร้องอะไรเพื่อความสุขสบายของตนเองเลย นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้พบเจอ ต่างให้ความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของหลวงปู่ อย่างหาที่เปรียบมิได้ ในตอนนั้น ได้มีป้าคนหนึ่งเล่าว่า แกได้ยินเพื่อนบ้านล่ำลือกันนักกันหนาว่ามีพระรูปหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่กระท่อมแถวบ้านจบก รูปร่างผอมๆแต่งตัวมอมแมมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาชอบอยู่คนเดียว ทุกคนก็พากันไปดู แต่สำหรับในใจของป้าแล้วแกคิดในใจว่า พระบ้าอะไร ทำไมถึงไม่อยู่วัด ต้องเป็นพวกไม่ดีมาหลอกชาวบ้านแน่ๆเพื่อนบ้านชวนแกไปแกก็ไม่ไป แถมยังต่อว่าเพื่อนบ้านอีกด้วย ที่นำอาหารไปถวายอีกว่าทุกคนน่ะโง่ โดนเข้ามาหลอกเดี๋ยวก็หมดตัวหรอก ในช่วงนั้นยังมีคนไปกราบไม่เยอะเพราะว่ายังไม่มีคนรู้ว่าพระรูปนี้เป็นใครและมาจากที่ไหน มีชาวบ้านถามท่านว่ามาจากไหน ท่านไม่ตอบได้แต่ยิ้ม แล้วก็ยกมือชี้เข้าไปที่ในป่า พอมีคนถามว่าท่านมาจากวัดไหน พระรูปนี้ก็ตอบว่า เราไม่มีวัดเราอยู่ในป่า ชาวบ้านคนไหนที่นำอาหารไปถวายเป็นประจำ ในบางวันท่านก็จะให้ผลไม้กลับมาบ้าง ให้ขนมมาบ้าง มีบางคนที่ชอบทางด้านเสี่ยงโชค ก็จะเอาไปตีเป็นตัวเลข ก็พากันได้โชคได้ลาภอยู่บ่อยๆ จากนั้นก็เหมือนกับไฟลามทุ่ง จากปากต่อปาก จึงทำให้ชาวบ้านไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนต่อที่ไหน ต่างเริ่มมาหาท่านมากขึ้น จนชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นมาอีกว่า แล้วหลวงตาชื่ออะไร ท่านก็ตอบว่าเราไม่มีชื่อหรอก แต่เรียกเราว่าสวงก็ได้นะ ใครๆก็เรียกเราแบบนี้ และก็ยังมีผู้ชาวบ้านที่ไปคอยรับใช้หลวงปู่อยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินไปหาฟืนเพื่อมาก่อไฟให้กับหลวงปู่ ขณะที่กำลังเดินหาฟืนอยู่นั้น แกก็รู้สึกเหมือนกับมีตัวอะไรมากัดที่ข้อเท้า แกก็สะบัดเท้า แต่ไม่เห็นว่าเป็นอะไร ก็เลยไม่สนใจ คิดว่าคงจะไม่เป็นอะไร จึงเดินหาฟืนต่อไป ขากลับก็เริ่มปวดที่ข้อเท้า จึงก้มลงไปดู ก็เห็นว่าข้อเท้าน่ะบวม แล้วก็มีสีคล้ำขึ้นมา ตกใจมาก ในตอนนั้นคิดในใจว่าโดนงูกัดแน่ๆ จึงรีบหาเถาวัลย์มารัดที่ขา เพื่อไม่ให้พิษวิ่งลามขึ้นมา แล้วก็รีบนำฟืนกลับไปที่กระท่อมของหลวงปู่ เมื่อไปถึงก็บอกกับหลวงปู่ว่า ขอกลับบ้านก่อนนะ จะไปหาหมอ สงสัยจะโดนงูกัดแน่ๆเลย ปวดมากทนไม่ไหวแล้ว ครั้นเมื่อหลวงปู่ได้ยิน ก็เรียกให้กลับขึ้นมาในกระท่อมก่อน คนที่คิดว่าตัวเองโดนงูกัด ก็รีบตะโกนบอกหลวงปู่ว่า ไม่ทันแล้วครับ ต้องขอตัวไปหาหมอก่อน หลวงปู่ก็ไม่ยอม บอกให้เขาเข้ามาก่อน ในที่สุด แกจำใจต้องยอมเข้าไปหาหลวงปู่ ทั้งๆที่ในใจแกน่ะกลัวตาย พอเข้าไปหาหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่าให้ยื่นขาออกมา จากนั้นท่านก็หยิบขวดน้ำมาดื่ม แล้วอมไว้พักหนึ่ง แล้วพ่นน้ำลงไปที่ขาข้างที่แกโดนงูกัดมา จากนั้นก็เอาน้ำที่เหลือในขวด ค่อยๆราดไปที่ขาข้างนั้น ขาข้างที่เริ่มจะมีสีคล้ำจนทั่ว แล้วท่านก็เอามือลูบขาที่เปียกนั้น พร้อมกับบอกว่า กลับบ้านไปได้แล้ว พอลุกขึ้นด้วยความงงๆ แต่แปลกมาก พอลุกขึ้นยืน ไอ้ความปวดตุบๆในตอนที่เดินกลับมาหาหลวงปู่นั้นมันหายไปหมดแล้ว เหมือนกับตอนแรกก่อนที่จะโดนงูกัด แกตกใจก้มลงกราบหลวงปู่ แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากครับที่ช่วยชีวิตของผมเอาไว้ พอแกกลับไปถึงบ้านบอกทุกคนว่าโดนงูกัด ทุกคนก็รีบบอกให้แกไปหาหมอ แกบอกว่าไม่ต้องไปหาแล้ว หลวงปู่ที่กระท่อมรักษาให้แล้ว แกจึงถกขากางเกงเพื่อที่จะให้ทุกคนดูแผลที่งูกัด คราวนี้แกยิ่งตกใจมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อขาที่มีสีคล้ำๆกลับไม่มีร่องรอยเขียวคล้ำให้เห็น กลับเป็นปกติ แกบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้ก่อนกลับมามันยังเป็นสีคล้ำเพราะว่าพิษงูอยู่เลย จากนั้นเรื่องราวปากต่อปาก ทำให้ทุกคนไปหาหลวงปู่มากขึ้นเรื่อยๆเราย้อนกลับมาที่ป้าคนที่แกไม่เชื่อว่าหลวงปู่เป็นพระจริง ถึงตอนนี้แกก็ยังไม่เชื่อ ไม่ว่าใครจะมาเล่าอะไร จนกระทั่งช่วงหลังแกปวดร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ให้ยาแก้คลายเส้น ให้ยาทามาทาแต่ก็ไม่หาย ไปหาหมอนวดก็ไม่หาย จนมีเพื่อนบ้านบอกว่า ให้ลองไปหาหลวงปู่ดู แกก็บอกว่าแกไม่ไป นานเข้านานเข้า ความเจ็บปวดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางวันแทบจะลุกไม่ได้ มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่แกกำลังนอนหลับอยู่ แกก็ฝันไปว่า พระแก่รูปนั้นมาหาแกที่บ้าน มายืนยิ้ม ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็เดินออกไป แกตกใจตื่น พอเช้าขึ้นมา แกก็เล่าให้เพื่อนบ้านฟัง ทุกคนต่างบอกว่า ให้ป้าไปกราบหลวงปู่ แต่ป้าก็ไม่ยอมไป หลวงปู่คงจะมาบอกให้ป้าไปหากระมัง พูดยังไงยังไงในตอนแรกป้าแกก็ไม่ยอมไป จนทุกคนบอกว่าลองไปสักครั้งเถอะหน้าไปเถอะ เผื่อว่ามันจะช่วยให้หายป่วยได้ ในที่สุดป้าแกก็ใจอ่อนยอมไป เพื่อนบ้านต่างพากันไปเป็นเพื่อนแก พอไปถึงกระท่อมที่หลวงปู่อยู่ ก็มีคนนั่งรอจับกลุ่มคุยกันเต็มไปหมด เพื่อนบ้านก็เลยพาป้าแกไปนั่งรอข้างกระท่อม นั่งอยู่สักพักหนึ่ง แกก็บอกว่าแกจะกลับบ้าน เพื่อนบ้านก็บอกว่าให้แกใจเย็นๆรอเจอหลวงปู่ก่อนหน้า แกก็บอกว่าแกนั่งไม่ไหวแล้วปวดตัวมาก ขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆหลวงปู่มาตอนไหนก็ไม่รู้ ถือถังน้ำมา แล้วก็เทราดลงไปบนหัวของป้าแก จนเปียกปอนไปหมด ด้วยใจที่ป้าแกไม่ชอบหลวงปู่อยู่ก่อนแล้ว แกก็เลยยิ่งโกรธมากขึ้น แล้วก็ด่าไปว่าไอ้พระบ้าเอาน้ำมาราดกูทำไม แล้วก็เอามือยันเก้าอี้ พยุงตัวเองเดินกลับบ้านด้วยความโมโห เมื่อกลับไปถึงบ้าน ป้าแกก็รีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็บอกกับเพื่อนบ้านว่า คราวหน้าอย่ามาชวนแกไปอีกแล้วนะ ยังไงเสียแกก็จะไม่ไปหาพระบ้านนั้นอีกอย่างเด็ดขาด หลังจากที่ป้ากลับจากไปหาหลวงปู่กลับมาถึงบ้าน คืนนั้นแกนอนหลับสนิททั้งคืน ไม่ตื่นขึ้นมาด้วยความปวดเมื่อยร่างกายเลย จนกระทั่งตอนเช้า ป้าตื่นมาด้วยความสดชื่น ทำโน่นทำนี่ จนลืมความปวดไปเลย จนกระทั่งเพื่อนบ้านมาทักว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ยังปวดมากไหม ป้าแกก็เลยร้องขึ้นมาว่าเออลืมไปเลยว่าปวด ตั้งแต่กลับมาถึงบ้าน แล้วเมื่อคืนก็นอนทั้งคืนไม่ปวดเลย วันนี้ก็ไม่ปวดด้วยแปลกว่ะ เพื่อนบ้านก็เลยยกมือท่วมหัวและพูดว่าสาธุ หลวงปู่ช่วยแน่ๆน้ำที่สาดแกน่ะ หลวงปู่เอามารักษาอาการปวดของแกแกรู้ไหม แกต้องไปกราบหลวงปู่เลยนะ แกต้องเชื่อหลวงปู่นะ แล้วนี่ ตอนที่หลวงปู่สาดน้ำราดหัวแก แกก็ยังไปด่าว่าไอ้พระบ้าเอาน้ำมาสาดกูทำไม ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะโกรธไหม ให้แกไปขอขมาหลวงปู่เสียเถอะ ในตอนนั้นป้าแกก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะหายเพราะว่าน้ำที่หลวงปู่ราดหัว แกบอกกับเพื่อนบ้านว่า ขอดูอีกวันสองวันก่อนนะ ถ้าหายจริงจะทำอาหารไปถวายจังหัน จากนั้นผ่านไปถึงเช้าวันที่สาม ป้าแกตื่นแต่เช้าหุงหาอาหารเสร็จ ก็เดินไปที่บ้านเพื่อนบ้าน ไปชวนเพื่อนบ้านคนนั้นให้ไปเป็นเพื่อนจะไปกราบหลวงปู่และถวายจังหันหลวงปู่ด้วย เพื่อนบ้านถามว่านึกยังไง ไหนว่าจะไม่ไปแล้วไง ป้าแกก็ยิ้มด้วยความเขินว่าก็หลวงปู่น่ะ ช่วยให้หายเป็นปลิดทิ้งนี่นา ทั้งๆที่แกน่ะปวดมาเป็นแรมปี ขนาดหมอยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร ให้แต่ยามาทาแล้วก็ไม่หายสักที แต่นี่หลวงปู่แค่สาดน้ำทีเดียวกลับหายเลย แสดงว่าหลวงปู่ท่านเก่งจริงๆเมื่อไปถึงกระท่อมป้าเข้าไปกราบหลวงปู่และถวายจังหัน หลวงปู่ไม่พูดอะไรได้แต่ยิ้ม แล้วก็รับจังหันไว้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ป้าแกไปกราบหลวงปู่เกือบทุกวัน จากคนที่ไม่เคยเชื่อและก็ศรัทธาเลย จากในครั้งแรกที่เห็นหลวงปู่ ด้วยที่หลวงปู่ไม่ยึดติดกับอะไร ครองผ้ามอมแมม ใครที่ไม่เคยเห็นพระลักษณะแบบนี้มาก่อนทุกคนก็จะต้องคิดแบบเดียวกันนั่นคือพระบ้า นี่เอง ที่ทำให้เราย้อนกลับไปคิดดูว่าการที่พระท่านครองผ้าเรียบร้อยแต่การปฏิบัติของท่านเทียบเท่ากับหลวงปู่สวงได้ไหม ตอนนี้หลวงปู่สวงท่านละสังขารแล้ว แล้วก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหา ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่ ถ้าหากว่าขออะไรไม่ได้ วันเวลานานเข้านานเข้า ใครจะมาให้การเคารพศรัทธา ป่านนี้คงจะไม่มีเหลือคนศรัทธาแล้ว แม้หลวงปู่จะละสังขารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จวบถึงเวลานี้ ยี่สิบ กว่าปี ที่หลวงปู่ ยังให้ลูกหลานอยู่ตลอดเวลา และมีเรื่องเล่าในอภินิหารของหลวงปู่ต่อมาอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่ซ้ำในแต่ละวัน หลวงปู่สวงเป็นผู้ให้ ให้จนหลวงปู่ละสังขาร แต่ถึงแม้จะละสังขารไปแล้ว ปู่ก็ยังให้ ถ้าหากท่านศรัทธาด้วยใจที่แน่วแน่ นี่แหละ พระอริยสงฆ์ที่เราเราท่านท่านกราบได้อย่างสนิทใจ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ